สวัสดีครับทุกท่านผมนิพนธ์สุขอ้วนนะครับ อนุศาสนาจารย์สายเลือดไทยในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ครับวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ ทุกท่านนะครับที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะ เซนซิทีฟนะครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังว่า ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสนะครับ การที่เราได้ อยู่ในสังคมต่างๆทำให้เราได้รับรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับ โลกภายในใจเรานะครับ ก็เฝ้าดู อยู่เสมอไม่ให้ขาดนะครับ แล้วก็โลกภายนอก ที่อยู่รอบข้างเราก็เรียนรู้เพื่อปรับตัวให้อยู่ได้ในสังคมนะครับ ก็ มีการประท้วงเกิดขึ้นมากมายนะครับ เริ่มต้นจาก ความไม่เข้าใจนะครับ การกระทำที่ เกินกว่าเหตุนะครับ เป็นเหตุให้ผู้ที่ถือความ โกรธความเครียดแค้น หรือว่าความเกลียดชัง เป็นอคติซึ่งมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ รวมทั้ง สิ่งที่ ตนเองได้ประสบพบเจอมานะครับ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เข้าก็เลยกระทบกับจิตใจทำให้เกิดมี กระแสประท้วงขึ้นมา แล้วในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาประท้วง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ แต่มีผู้ถือโอกาส สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ ซึ่งมีกันในทุกๆที่นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะใน สังคมอเมริกาไม่ในสังคมไทยก็เหมือนกัน นะครับ พวกมิจฉาชีพเริ่มออกมาทำสิ่งต่างๆมากมายนะครับทำร้าย เจ้าของ ร้านต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปขโมยสิ่งของนะครับปล้น ซึ่งหน้านะครับ โดยอาศัย ความจลาจลซึ่งเกิดขึ้นนะครับ จากการเรียกร้องสิทธิมนุษยชน เรียกร้องความยุติธรรม เอาจริงๆสิ่งเหล่านี้นั้นนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเกิดมีมานะครับ เกิดมีมานานแล้ว และก็ปัจจุบันเนื่องจากกระแสโซเชียลมีเดียทำให้ เป็นที่ เห็น แล้วก็เป็นที่ได้ยินกันมากขึ้นนะครับ เพียงแค่ เสี้ยวหนึ่งของการ จะเรียกว่าเสี้ยว การคลิกนิ้วมือนะครับ เพียงแค่ลัดมือเดียว ลัดนิ้วมือเดียว ข่าวสารต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายนะครับ มีการนัดรวมกลุ่มกันสำหรับผู้ที่ต้องการความ ถูกต้องความยุติธรรม และในขณะเดียวกันก็มีพวกที่ มิจฉาชีพ นะครับ รวมกลุ่มกันไป เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการเข้าไปในความ วุ่นวายเขาไปเจอบุคคลมากมายในความ เห็นที่แตกต่างนั้นนะครับเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับ อันตรายหลายรอบด้านนะครับฉะนั้น จึงขอฝากเตือนท่านทั้งหลายตรงนี้ว่า ในฐานะของ คนไทยคนหนึ่งนะครับซึ่ง เกิดมาในสังคมพุทธศาสนานะครับอยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่า เรามีเรื่องของสติสมาธิและปัญญา นะครับซึ่งเราได้สะสมอบรม และปฏิบัติมานะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะได้นำสิ่งเหล่านี้มาใช้นะครับ ฝึกสติให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรเราเป็นอย่างไรนะครับ ควรหรือไม่ที่เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ บางทีการหลีกเร้นนะครับการหลบ อยู่ในที่ของตน ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสงบได้นะครับไม่ใช่เป็นการมองโลกในแง่ดีจนเกินไปแต่เป็นการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานมีเพื่อน คนหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันเขาก็เข้าไปเรียกร้องเพื่อที่จะให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ นะครับใน ซีแอตเทิลนะครับรัฐวอชิงตัน นะครับซึ่ง ขึ้นไปทางเหนือประมาณชั่วโมงหนึ่งจากที่ผมอยู่นะครับเขาเป็นชาวอเมริกัน แต่พอเข้าไปได้สักพักหนึ่งนะครับเห็นเกิดมี ความวุ่นวายเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่การเรียกร้องประท้วงธรรมดาเขาก็ไหวตัวออกมาก็เลยหลบกลับบ้านมานะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ เราได้ย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเราสามารถที่จะนำสติ ที่เราได้ฝึกฝนอบรมตนเองมาดีแล้วนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วหรือยังนะครับ สำหรับเพื่อนคนนี้เขาก็กลับบ้านมานะครับด้วยความปลอดภัย ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆส่วนของสมาธินั้นเราใช้อย่างไรนะครับสร้างอย่างไรในแต่ละวันเนี่ยเราฝึกใจของเราให้มีความสงบฝึกใจของเราให้มีความเข้มแข็งขึ้น ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับมีจิตใจตั้งมั่นที่จะทำสิ่งที่ดีงามให้กับตนเองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวมถึงการเผื่อแผ่ให้กับบุคคลรอบข้าง โดยเฉพาะในนาทีที่วิกฤต คนทั้งหลาย นะครับมีจิตหวาดหวั่นพรั่นพรึงและก็กลัว รวมถึงถูกอคติ คือ ลำเอียงเพราะความรักความกลัวความโกรธหรือความหลง นะครับทำให้จิตใจไม่เป็นกลาง เราสามารถที่จะ วางใจให้เป็นกลางไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนทำให้ เกิดความโกลาหลวุ่นวาย จนไม่สามารถที่จะประคับประคองตนเองได้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ การมีสมาธิ ที่เราได้ สะสมอบรมและปฏิบัติตนเองมาดีแล้วนั้น เราสามารถนำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับมีหลาน จากเมืองไทยนะครับ เป็นตอนนี้ก็เป็นข้าราชการครูนะครับ ก็ เคยพามา บวชเรียนด้วยตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรนะครับ สมัยที่ผมอยู่ที่วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็ ส่งข้อความมาถามว่าเป็นยังไงบ้างได้ทราบข่าวว่ามีการประท้วง มีการ โกลาหลเกิดขึ้นมากมาย ก็ ดูแลตัวเองด้วย ยังไงก็หลานชายเป็นห่วง นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสังคมไทย คนที่อยู่ในประเทศไทยที่ไม่เคยมาในสหรัฐอเมริกาก็จะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบใจสำหรับความห่วงใยตรงนั้น โดยส่วนตัวแล้วก็ดูแลตนเองพอสมควรนะครับ วันหยุด สุดสัปดาห์นี้ก็อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะครับ วันนี้ก็แดดออกบ้าง แต่ก็ยังมีความร้อน ความร้อนยังไม่มา ยังมีความเย็นนะครับจากลมนะครับ แล้วก็อากาศที่ชื้นอยู่แม้ว่าแดดจะออกแล้วก็ตาม นะวันนี้ก็คงไม่ได้เข้าไปในเมืองใหญ่ เพราะว่าในส่วนของทางทหารเองก็ กำชับมาไม่ให้เข้าไปในเมืองใหญ่นะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่คิดว่าจะเข้าไปอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าจะมี เหตุขอความช่วยเหลือมานะครับ แต่ณตรงนี้คิดว่าส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแล้วนะ แล้วก็มีเพื่อนที่ รู้จักกัน นะมีภรรยาเป็นชาวอเมริกันเป็นแพทย์ นะครับ ได้รับการขอร้องให้เข้าไปช่วยเหลือดูแลผู้เจ็บป่วย นะครับ อยู่ในเมืองนะครับ ผู้ที่ เป็น สามีนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยก็เป็นห่วงเป็นใย ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จะห่วงใยกันเพราะความผูกพัน แต่ยังไงก็ตามก็เลยให้กำลังใจไปว่า คุณเองก็เป็นระดับ professional คนหนึ่ง ภรรยาคุณก็เป็น professional คนหนึ่ง เข้าไปด้วยจิตใจที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจที่ดีงามไปทำหน้าที่ของเขา นะครับ คุณเองก็ทำหน้าที่ของคุณดูแลบ้านดูแลครอบครัวตรงนี้ พยายามที่จะทำใจให้เข้มแข็ง ให้กำลังใจกันและกัน เชื่อว่าด้วยความตั้งใจที่ดีด้วยจิตใจที่ ดีงาม ที่ได้ทำต่อสังคมโดยส่วนรวม ตามกำลังความสามารถนั้นจะเป็นสิ่งที่จะ ทำให้ ผู้ที่ มีจิตใจดีงามนั้น ได้ประสบกับ ความ ปลอดภัย และก็สามารถกลับบ้านได้ <coughs> ในช่วงนี้หลายคนหลายท่าน อาจจะวิตกกังวลก็พอจะเข้าใจ แต่ยังไงก็ตามก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งแห่งกำลังใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปสำหรับท่านทั้งหลายที่กำลัง วิตกกังวลอยู่ในขณะนี้ นะครับเรามีสติมีสมาธิที่เราได้ศึกษาอบรมปฏิบัติมาก็นำมาใช้ในเวลานี้แหละ ยิ่งเหตุการณ์คับขันมาก น้อยอย่างไร มากเท่าใดเรายิ่งจำเป็นที่จะต้องมีสติมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และประการสุดท้ายคือปัญญาเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ฝึกฝนอบรมอยู่เสมอและก็หมั่นพิจารณาเพราะว่า ปัญญานี้เองจะเป็นเครื่องตัดสินเป็นตัวชี้วัดเป็นสิ่งที่ชี้นำความคิดของเรา อย่างกรณีของเพื่อนที่เล่ามาเขามีความรู้สึก ห่วงใยวิตกกังวล กับภรรยาที่ไปทำหน้าที่ แพทย์ ดูแลผู้ที่บาดเจ็บในเหตุการณ์โกลาหลในเมือง นะครับก็เลยถามเขาไปว่า คุณรู้สึกอย่างไรนะครับความรู้สึกนั้นเราไม่สามารถห้ามได้ แต่ว่าเมื่อเรารู้สึกแล้วเนี่ยเรามีการตอบสนองกับความรู้สึกอย่างไรตรงนี้คือประเด็นสำคัญ ซึ่งปัญญาจะเป็นเครื่องชี้วัด ปัญญา จะอาศัยกำลังของสมาธิคือความที่จิตใจตั้งมั่นเข้มแข็งและก็ สงบ ได้ในเวลาที่ คนอื่นวุ่นวาย และก็มีสติรับรู้เท่าทันว่า อะไรควรอะไรไม่ควร จะมาประกอบกับปัญญาที่มีอยู่ เป็นสามกำลังผสมผสาน ทำให้ บุคคลนั้น มีความคิดรอบคอบ มีจิตใจที่ตั้งมั่นและ มีกำลังที่จะหาทางออกในทางสร้างสรรค์อันจะเป็น ประโยชน์ต่อตนและบุคคลรอบข้าง นอกจากจะเป็นกำลังในการดูแลตนเองครอบครัวแล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับบุคคลรอบข้าง ซึ่งมีความจำเป็นซึ่งมีความ เดือดร้อน เพราะกำลังแห่งสติสมาธิและปัญญา ที่สะสมอบรมมานั้น ยังไม่เพียงพอหรือไม่ถูกนำมาใช้ในทางที่เหมาะสมในสถานการณ์ ที่ควรจะใช้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ยิ่งมีเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตเราจะต้อง คิดให้รอบคอบแล้วก็ หันกลับมาทบทวนตนเอง ตอนสมัยที่เรียน ฝึกเป็นอนุศาสนาจารย์ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก supervisor คือครูที่สอนอบรมเนี่ยเขาจะมักจะพูดเป็นภาษาของเขาว่า take a pause take a pause take a pause at need and then listen to what's going on observe it and then we can develop our understanding คือหมายความว่า เมื่อเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย ให้ หยุด ลมหายใจของเรานี่แหละหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก 2-3 ครั้งเท่าที่จำเป็น แล้วก็ลองสังเกตดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆทำความเข้าใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราทุกคนเคยทำมา เพียงแต่ว่าในช่วงหนึ่ง เราไม่ได้ทำต่อเนื่อง วันนี้ ในฐานะของอนุศาสนาจารย์ผู้ทำหน้าที่ ผู้นำศาสนา ทางสายพุทธในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา สายเลือดไทยคนหนึ่ง ขอ เชิญชวนทุกท่าน ได้หันกลับมา ฝึกฝนอบรมสติสมาธิและปัญญา ซึ่งจะเป็นเครื่องมือ ช่วยเราท่านทั้งหลายในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า รู้จักวางตนในสังคมอย่างเหมาะสม ยิ่งเกิดเหตุการณ์วิกฤตคับขันมากเท่าใดเราจะต้องฝึกใจให้เข้มแข็ง ด้วยกำลังสติสมาธิและปัญญานี้ให้มากเท่านั้น จึงจะสามารถที่จะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายไปได้ ผู้ที่ มีการฝึกฝนอบรมตนมาดีแล้ว จะเห็นปัญหาและอุปสรรค คือหนทางสู่ความสำเร็จ แต่สำหรับผู้ที่ขาดการฝึกฝนอบรมตนเอง จะเห็นปัญหาและอุปสรรคคือเครื่องกีดขวางความสำเร็จ ฉะนั้น ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจเราเริ่มต้นได้ด้วยตัวเรา ฝากท่านทั้งหลายตรงนี้ว่า ฝึกเฝ้าสังเกตความรู้สึกของเรา และก็ตามดูตามรู้ความคิด ที่จะตอบสนองความรู้สึกนั้นๆที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วง ให้มากที่สุด และก็ในรุ่งเช้าของแต่ละวัน ฝึกทำสมาธิหน่อย สมาธิไม่ใช่เรื่องของพระ ไม่ใช่เรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่จำเป็นจะต้องมีกำลังใจ เพราะสมาธิเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจ สร้างความตั้งมั่นในจิตใจ ในระดับสูงเรียกว่าพลังจิต เพียงใส่ใจในลมหายใจตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นทำสมาธิแล้ว ฉะนั้นฝึกตนเองในทุกเช้าอย่างน้อย 5 นาที ให้มีความสงบภายในใจเกิดขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราเองและคนรอบข้าง เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์คับขันอะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้าบ้าง เราจำเป็นต้องฝึกใจให้เข้มแข็งให้ตั้งมั่น ให้สงบได้ในเวลาที่คนอื่นหวั่นไหว ปัญญาก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เรารับรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นกับตัวเราเอง เกิดขึ้นกับสังคมรอบข้าง ผู้ที่มีสติสมาธิปัญญาที่สะสมอบรมมาดีแล้ว จะเป็นผู้สามารถที่จะตอบสนอง ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในทางที่ถูกต้องและเหมาะสม และสามารถประคับประคองตนเองได้ รวมทั้งสามารถที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ ผู้ที่เกิดมาแล้วมีคนช่วยเหลือถือว่าเป็นคนที่โชคดี แต่ผู้ที่เกิดมาแล้วสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยบุคคลนั้นถือว่าโชคดีกว่า ฉะนั้นจึงฝากเราท่านทั้งหลายว่าในเวลาที่เกิดความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคม กลับมาย้อนดูใจเรา อย่าให้อคติเพราะความรักความโกรธความหลงหรือความเกลียดชังเข้ามาครอบงำจิตใจจนใจเราไม่เป็นกลาง เพราะว่าเมื่ออคติเข้ามาครอบงำจิตใจ เพราะเราขาดสติสมาธิปัญญาเนี่ย จะเป็นการเปิดช่องให้บุคคลที่หาช่องอยู่แล้ว ถือโอกาสเอาเปรียบ ถือโอกาสทำร้าย ถือโอกาสย่ำยีเราได้ ฉะนั้นยิ่งวิกฤตมากเท่าใดชีวิตยิ่งต้องมีสติสมาธิและปัญญามากเท่านั้น ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงฝึกฝนสติสมาธิและปัญญาเพื่อเป็นเครื่องป้องกันภัยในตน ป้องกันภัยสำหรับบุคคลในครอบครัวและป้องกันภัยสำหรับบุคคลรอบข้าง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านที่รับฟังในตรงนี้ สุขสวัสดีครับ